สวัสดีครับผมจะมาเล่นเบเบกันนะครับ ผมจะมาเล่น เอ็กคาลีเบอร์ กันนะครับ เอ็กคาลีเบอร์ กับ เบวอคิรี่ครับ ผมจะใช้ของวอคิรี่มาต่อยกับตัวนี้ครับโคตรแข็งนะ ที่ชื่อผมก็คือตัวนี้ครับ ปรับโหมดเปลี่ยนโหมดได้ ตรงนี้ ใช้กำหรับสปริงกัน ภาคไหนก็ได้ ภาคหนึ่ง ภาคที่สองภาคที่สาม ภาคที่สองเฮ้ยร่างที่สอง ร่างที่สามร่างที่สี่ ได้ครับ ร่างที่ห้าผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แต่ตัวนี้ทำได้ครับ มาเริ่มกันเลย สุดท้าย เอ็กคาลิเบอร์ ลงก่อนแล้วกัน 3 2 1 go shoot go shoot อุ้ย แรง ตีแรงมาก เอ็กคาลิเบอร์ 1-0 ครับ ติดตรงนี้ครับ มา สติ๊กเกอร์รูดไอ้บ้าเฮ้ย
นั่งเข้าไปดู ได้ไหม
3 2 1 go shoot เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ ตัวหนึ่งอันนี้ผมลง ชุดช้ามันติด What the เบวอคิรี่ 2-1 ครับไม่ใช่1-2 ครับ อุ้ยตัวดำเลย ครับ โอเคออกแล้ว อีกแต้มเดียวเบวอคิรี่จะได้ชนะหรือ ถ้าตัวนี้เอ็กคาลิเบอร์ล้มเบวอคิรี่ได้จะได้คะแนนเท่ากันจะได้ตัดสินกัน 3 2 1 go go shoot วอลคิรี่ชนะครับ เบลคิรี่ชนะ 2 1-3ครับ มา เปลี่ยนโหมดมั่ง เปลี่ยนตรงกลางมั่งกัน เดี๋ยวไม่เอาเข้าไม่ได้ มา นี่ มา 3 2 1 go วอลคิรี่ 0-1ครับ อุ้ย ดูไม่ทัน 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 อันนี้ ไม่มีใครได้เลย ไม่มีใครได้เลย เมื่อกี้ผมดูไม่ทัน มา 3 2 1 อยู่ใต้ล่างเลยนะ เอ็กคาลิเบอร์ วอลคิรี่ชนะครับ ต่อ 0-2 มา ผมจะเอาเบวอลคิรี่ลงก่อนแล้วกัน 3 2 1 go 3 2 1 แรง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 ไปไหนแล้วหาย คนตุดเกือบพัง เกือบพังแล้วครับทุกคน นี่ 1-2ครับ ติด เอาติด เอาบอลคิรี่ลงก่อนดีกว่า 3 2 ไปไกลเลย โอ๊ย ไม่มีใครชนะครับ ตีแรงมาก สติ๊กเกอร์หลุดฉันไม่อยากให้สติ๊กเกอร์หลุดแล้วกัน มา1 ต่อ 2 1 1 ต่อ 2 มา 3 2 1 go มา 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 มาเอ้ย ตู้ ไก่ตัวนี้ตู้มากนะท่านผู้ชม เอาไปถึง5เลย เอาไปถึง5แล้วกัน ถึงขนาดนี้เอาไปถึง5เลย คะแนนเท่ากันครับ วิ่งที่วันก็ มา มา ไม่มีใครชนะ โอ้โห ไม่มีใครชนะครับ โอเครีลงก่อนละกัน มา เดี๋ยวสติ๊กเกอร์หลุด 3 2 1 go shoot go shoot วอลคิรี่ได้1 ต่อ 1 2 เฮ้ย 3 ต่อ 2ครับ อย่างโหด ออกจากในตู้กันอย่างโหดเลยครับท่านผู้ชม 3 2 1 3 2 1 go go 3 2 1 go เอ้ย 3 ต่อ 3 ต่อ 3ครับ มา 3 2 1 go 3 2 1 go เอ้ย 4 ต่อ 3ครับ เอาวอลคิรี่ลงก่อนแล้วกัน มา ไปเป็นใครกันแน่ ถ้าเอ็กคาลิเบอร์ได้1แต้ม เอ็กคาลิเบอร์เป็นผู้ชนะกับตัวไก่ตัวนี้ ถ้าเอ็กวอลคิรี่ ได้1แต้มก็ตัดสินกัน ถ้าวอลคิรี่ไม่ได้ก็แพ้เลย 3 2 1 go 3 2 1 go มา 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 โอ้ยเหี้ย เบลคิรี่ชนะครับ ตัดสินกัน 3 2 1 go 3 2 1 go นี่ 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 โอ้โห วอลคิรี่ชนะครับผม วอลคิรี่ชนะครับ วอลคิรี่เป็นแชมเปี้ยนนี่ครับ ลุยกัน ผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมยังไม่จบครับ นี่ ผมยังไม่ลืม นั่นครับ ผมยังไม่ลืมของที่ทำคลิป ไป ที่แล้ว แบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ ดูกันมา อีกหนึ่งแต้มก็พอ ฟิทูกระทุบ ฟิทูวันกดทุบ อ้าวเฮ้ย อ้าวพังเลย อุ้ยเอาใหม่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  เฮ้ยยังไม่ทันเลย ล่วง อ้าวพัง เรียบร้อยครับอีกตาเดียวครับอีกตาเดียว จะจบคลิปนี้แล้ว ถูกชุด กดชุด นี่ ยังแพ้เหมือนเดิมครับ วอลคิรี่เป็นผู้ชนะครับ เลยครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ